มาดูเรื่องของการปรับราคาประเมินที่ดินใหม่จากทางกรมธนารักษ์นะครับปี 2566 ถึง 2569 ปรากฏว่าราคาเฉลี่ยนั้นเพิ่มขึ้นกว่าร้อยละ 8.9 ทีเดียวครับโดยที่ดินนะครับพื้นที่ที่มีราคาสูงสุดแชมป์ยังคงเป็นของพื้นที่สีลมนะครับแต่ว่าที่น่าสังเกตก็คือพื้นที่ใหม่อย่างถนนวิทยุนั้นราคาประเมินนั้นเพิ่มขึ้นมากว่า 100% ทีเดียวครับ รายงานจากทางกรมธนารักษ์นะครับคุณจำเริญโพธิยอดท่านอธิบดีกรมธนารักษ์ ท่านก็เปิดเผยว่าราคาประเมินที่ดินใหม่ในรอบปี 2566 ถึง 2569 ได้มีการปรับขึ้นจากฐานของปี 59 ถึงปี 62 เฉลี่ยแล้วประมาณร้อยละ 8.9 ครับ โดยราคาที่ปรับเพิ่มสูงสุดนะครับก็คือพื้นที่วิทยุปรับเพิ่มขึ้นถึงกว่า 100% จากราคาประเมินนะครับที่เดิมนั้นอยู่ที่ 500,000 บาทต่อตารางวา ก็ปรับเพิ่มขึ้นมาเป็น 1 ล้านบาทต่อตารางวานะครับทำให้ขึ้นชั้นมาเป็นพื้นที่ที่มีราคาประเมินที่ดินสูงสุดเทียบกับแชมป์เก่าอย่างพื้นที่สีลม นอกจากนี้เองนะครับพื้นที่ถนนเพลินจิตและก็พระราม 1ยังครองอันดับ 1 ร่วมนะครับในการประเมินที่ดิน 1 ล้านบาทต่อตารางวาเช่นกันเนื่องจากว่าเป็นย่านธุรกิจที่มีความนิยมในการตั้งสำนักงานนั่นเองครับ ส่วนอันดับที่2นะครับก็คือถนนราชดำรินะครับมีราคาประเมินที่ดินอยู่ที่ 900,000 บาทต่อตารางวา อันดับที่ 3 ก็คือถนนสาทรราคาประเมินที่ดินอยู่ที่ 800,000 บาทต่อตารางวาและอันดับที่4นะครับถนนสุขุมวิทราคาประเมินที่ดิน 750,000 บาทต่อตารางวาและอันดับที่ 5 ถนนเยาวราชราคาประเมินที่ดิน 700,000 บาทต่อตารางวา ท่านอธิบดีก็บอกนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาหลังจากที่รัฐบาลประกาศใช้กฎหมายภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างทำให้รูปแบบที่ดินเปลี่ยนแปลงไปโดยเปลี่ยนจากรายบล็อกนะครับเป็นรายแปลงทำให้แต่ละแปลงนั้นมีปริมาณที่เพิ่มขึ้นใน 65 จังหวัดนะครับคือเดิมที่เนี่ยมีประมาณ 31 ล้านแปลงก็เพิ่มเป็น 33.4 ล้านแปลงเนื่องจากบรรดาผู้ถือครองที่ดินมีการแบ่งที่ดินตัวเองเป็นรายแปลงเพื่อมีการหลีกเลี่ยงภาษีนั่นเองครับทำให้ราคาประเมินนั้นอาจจะมีความคลาดเคลื่อนไปดังนั้นกรมจึงต้องจัดทำการประเมินราคาที่ดินใหม่ให้สอดคล้องกับความเป็นจริงมากยิ่งขึ้นครับซึ่งตอนนี้เองนะครับทางกรมได้มีการประเมินราคาที่ดินใหม่เรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้เองนะครับปี 66 จะเป็นปีที่ประชาชนต้องชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างตามอัตราซึ่งปรับเพิ่มขึ้นเฉลี่ยร้อยละ 8.2 บวกกับอัตราภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่เริ่มการจัดเก็บนะครับในอัตราปกติแล้วหลังจากที่รัฐบาลนั้นมีการผ่อนคลายมาตรการดังกล่าวนะครับในช่วงที่เกิดสถานการณ์โควิดทำให้ประชาชนมีภาระภาษีที่เพิ่มขึ้น แต่กรมก็มีการยืนยันนะครับว่าการประเมินราคาใหม่เป็นไปตามมาตรการสากลและก็ขณะเดียวกันนะครับยังเปิดโอกาสให้ประชาชนมีการคัดค้านได้หากราคาประเมินที่ดินไม่ถูกต้องก็สามารถแจ้งไปได้นะครับยังธนารักษ์จังหวัดในทุกพื้นที่ทั่วประเทศโดยให้มีการยื่นคัดค้านภายใน 3 วันหลังจากที่ได้รับแจ้งการเสียภาษีครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมย่อโลกเศรษฐกิจนะครับอย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดไลค์และกดแชร์และคุณจะไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอดีๆจาก TNN ช่อง 16 ครับ